สวัสดีครับปอนนะครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> โอเค นี้ก็ได้รองเท้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Air Zoom Tempo Next% นะครับ รองเท้าคู่ซ้อม training ของตัว Alpha Fly Next% นะครับ ตัวนี้เป็นสีของโอลิมปิกที่กำลังจะจัดขึ้นนะฮะในปีนี้นั่นเองนะครับ สวยงามมากๆ ตัวนี้เป็น ไซส์ของผู้หญิงนะครับ ดีมใส่ไซส์อะไรนะ
ไซส์26
26 เซนใช่ไหมนะครับ ก็ เป็น Flyknit เหมือนเดิมนะฮะ สีสันสีขาวสะอาด แล้วก็มีตัดสีชมพู สีแดงนะครับ เป็นสีที่แบบ สวยงามมาก ตัวนี้ก็มีออกมาในคอลเลกชันนี้หลายๆตัวนะครับ ทั้งตัว Alpha Fly บ้าง Next% Pegasus แล้วก็ตัว Tempo นะฮะ รวมไปถึงตระกูลพวกใน Track and Field อย่างพวก Dragonfly แล้วก็ Zoom Victory ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวดูรอบๆ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิวตัว Tempo ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวใน EP จะถึงนี้ผมก็จะทำ คลิปรีวิว อีกนะครับ เป็นตัวนี้แหละนะฮะ ก็ สำหรับส่วนตัวผมได้ทดลอง ใส่แล้วก็พูดถึงความรู้สึกไปแล้ว แต่ว่า วันนี้ได้นางแบบมานะครับ น้องดีมนะฮะ แฟนผมเอง ก็เดี๋ยวจะให้ คนที่ไม่เคยใส่รองเท้า training ตัว เขาเรียกว่าตัวแข่งที่เป็น racing คือ Alpha นะฮะ ให้ใช้ training ตัว Tempo เนี่ยลองวิ่งดูวันนี้นะครับ ก็จะให้เดี๋ยววิ่ง Easy วิ่ง stride แล้วก็วิ่งจังหวะ Tempo ของตัวเองดูนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของน้องดีมว่า มันมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ feeling รองเท้าคู่นี้นะฮะ ที่มีตัวแอร์ที่ช่วยในการ ดีเด้งแล้วก็ซับแรงกระแทกหน้าเท้า แล้วก็มี Zoom React นะครับโฟม React นี่ แล้วก็มีตัวโฟม Zoom X อยู่ด้วยนะครับ ว่ามันมีความหนึบ ดีดเด้ง support ได้ดีแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวมาถามความรู้สึกหลังเขาวิ่งกันนะครับ ก็จะอีกสักพักนึงแหละนะตัวนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ โอเคมาเดินมา หลังจากเมื่อกี้ไป ทดสอบมานะครับ น้องดีมไปทดสอบตัว Tempo Next% มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาถาม feel การซ้อมเมื่อกี้ที่วิ่งไปเนาะมี jog แล้วใช่ไหม
จอกไม่มีนั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้เลย เมื่อกี้มีอะไรบ้าง มี jog ใช่ไหม
ใช่
มี jog ไปแล้ว มี tempo แล้วก็มี stride ใช่ไหม
ใช่
tempo เมื่อกี้จบไปเท่าไหร่ tempo 5 กิโลเหรอ
ใช่
จบไปเท่าไหร่
จบไปห้า
เวลาจบไปเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
20เท่าไหร่ ดูเวลา
จบไป
26 นาที
26:55ค่ะ
26 55 pace อะไร กดเข้าไปดูหน่อย
เพชร52
523เป็นไง feeling เหนื่อยมากไหม523เทียบกับตัวเปกัสซัสก็ได้อ่ะรองเท้าซ้อมเหมือนกัน
เหนื่อยเท่าเดิม
เท่าเดิมเนี่ยเอาเกมมันเหนื่อยอยู่แล้ววิ่ง
เท่าเดิม
อ่ะทีนี้เดี๋ยวความเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาถาม feeling คู่นี้สำหรับคนที่ไม่เคยใส่รองเท้าที่เป็น training สำหรับตัวซ้อมเนาะที่มีตัวแผ่น composite แผ่นเพจ composite ที่ไม่ใช่คาร์บอนเนาะแล้วก็มีตัวแอร์ที่ช่วยในการ ส่งแรงก็คือตัวดีดเด้งนั่นแหละ เป็นยังไง สัมผัสความรู้สึกเวลาใส่
มันเด้งดีนะมันเด้งแล้วก็ดีด
มันเด้ง ก็คือแบบแตะเท้าลงปุ๊บแล้วพุ่งไปข้างหน้าได้ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แบบว่าไม่ได้แบบ ใช้ข้อเหวี่ยงออกแรงถีบส่งแรงส่งตัวเองไปข้างหน้ามากเหมือนรองเท้าคู่อื่นใช่ไหม
ตอนวิ่งเนี่ยพยายามสังเกตตัวเองว่ามันรู้สึกยังไงบ้างกับเท้านี้
อืม
รู้สึกตกตึงตรงเนี้ยหน้าเท้า
อืม ตรงหน้าเท้า
ตรงนี้เพราะว่ามันจะมี
อ่า
แอร์ตรงนี้
อ่าฮะ
ตึงตรงนี้เนี่ยตรงหน้าเท้ามันไม่ได้เพราะว่ารัดนะ
อ๋อหน้าเท้า upper ไม่ได้รัดเท้า
ไม่ได้รัด
ถ้ารัดเนี่ยก็คือเรียกว่าความรู้สึกว่ามันอึดอัดใช่ไหม
อันนี้ หลวมพอดีพอดีกับเท้าเลย
หลวมมาดีโอเคกระชับ
กระชับพอดีเท้า
กระชับเท้าโอเค
แต่ว่ามีความตึงตึงช่วงแบบ โลสองโลแรกหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกเลย
อ่า ไม่รู้สึกเลย
ใช่
ไม่รู้สึกว่ามันตึงละ
ใช่
ก็น่าจะเครื่องติดนั่นแหละ เอาง่ายๆ เครื่องติดใช่ไหม แล้วน้ำหนักเป็นยังไง น้ำหนักความรู้สึกว่ามันหนักมากถ่วงขา
เนื่องจากว่าวิ่งแค่5 กิโลเนาะมันยังรู้สึกว่าแบบว่ายังได้อยู่
ยังได้อยู่
ยังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่ ไม่น้ำหนักของรองเท้าอะหนักมากไหม
ไม่มาก
ไม่มาก
เพราะว่ามัน5 กิโลถ้า
ถ้าเทียบกันกับพวกตัวเปกัสซัสหรือว่า Next%
อันนั้นเบากว่า
อันนั้นเบากว่าแบบเห็นได้ชัดว่ามันเบากว่า
รู้เห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดเลย
สัมผัสได้เบากว่าใช่ไหม
แล้วอีกอย่างคือตรงเนี้ยส้นมันสูงเนาะ
อ่า
เวลาเราวิ่งอะ ถ้าเป็นนิกใช่ไหม
อ่า
มันก็จะไม่โดนตรงส้นเท้าเพราะว่ามันไม่ได้หนาหนาเท่าใช่
พอส้นไม่ได้หนาเหมือนตัวนี้อ่าฮะ
ทีนี้พอเราใส่ Tempo อ่ะเหมือนเราต้องปรับท่าวิ่งเพื่อให้มันแบบ
อ่า
ส่งไปตรงนี้นะ
อ่า
แต่มันก็ต้องลงส้นเพราะว่ามันสูง
อ่า โอเคเนื่องด้วยครั้งแรกแหละ แต่โดยปกติแต่ว่าโดยปกติแล้วของดีมเนี่ยก็คือจะลงเท้าหน้าเท้า
ใช่ครั้งแรกค่ะ
ก็คือกินด้านนอกใช่ไหมก็คือกิ
กินช่วงนี้
นช่วงนี้ใช่ไหมของดีมจะเป็นช่วงนี้นะครับเดี๋ยว
แล้วเป็นแค่ทางขวาทางซ้ายด้วย
จะถ่าย ทางซ้าย
ทางซ้ายค่ะ
เพราะว่าเราวิ่งวนซ้ายตลอดแหละมันก็เลยลงซ้ายมากใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แต่ว่าโดยความรู้สึกเราก็คือใส่สบายใส่ง่ายวิ่งง่าย
ง่าย
แต่ว่าน้ำหนักอาจจะมากหน่อยนะ
ใช่
เนื่องด้วยตัว Tempo Next% เนาะเขาออกแบบจงใจมาเลยเพื่อให้แบบถ่วงขาเราอะ เพื่อที่จะเป็นตัวฝึกซ้อมที่จะไปใส่ตัว racing แข่งก็คือตัวอัลฟาแต่ว่า ไม่แน่ใส่ตัวเนี้ย ไปสักพักใหญ่ๆนะครับ มีโอกาสถ้าเกิดว่าได้ใส่อัลฟาอาจจะดีดีมากๆ อาจจะช่วยให้การวิ่งฟอร์มการวิ่งได้ดี แล้วก็ทำเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอน
แต่ดีรู้สึกว่า
ว่า
ไม่ว่าใครก็ใส่ได้
เออไม่ค่อยใส่ได้
ไม่ว่าใครก็ใส่ได้
แต่ว่ารองเท้าแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยคือมันเป็นรองเท้าแบบสปอร์ตนะ แต่ว่าใส่เป็นแฟชั่นได้อะเออ
มันสวยมากนะ ด้วยการออกแบบสีด้วยแบบ
แล้วสวย อ่าฮะ ตัวนี้เป็นโอลิมปิกปีล่าสุดเนาะตอนนี้
ลวดลายอะไรเงี้ย ใช่
เป็นหน้าโอลิมปิกของ 2020 ที่ไม่ได้จัดแต่ว่าย้ายมาจัดในปีนี้ใช่ไหมปีนี้ 2021 นะครับ เป็นลายตัวโอลิมปิกตัวล่าสุดนั่นแหละอ่ะโชว์สวยๆอีกรอบหนึ่ง นะครับ
ไม่ว่าจะแบบวิ่งอะไรก็ใส่ได้
อือฮึ
ใส่เดินเล่นใส่วิ่งใส่จ็อก
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วก็ได้
แต่ว่าเหลืออยู่หนึ่งตัวที่ยังไม่ได้เอาไปทดสอบก็คือ interval กับ long run ใช่ไหมก็คือวิ่งวิ่งยาวแล้วก็วิ่งเร็ว
อาจจะได้ต้องใส่รอง
เดี๋ยวต้องได้ลอง เดี๋ยววัน
ต้องได้ลอง
จะมีวันอังคารเนาะแล้วก็วันพฤหัส ก็เดี๋ยวเอามาลองกันว่า
ความรู้สึกครั้งแรก
ลองวิ่งไกลเป็นยังไง อ่ะเอาไปวิ่งเร็วเนี่ยรู้สึกว่าโอเคไหม
เอาไปวิ่งเร็วโอเค
เมื่อกี้ tempo ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค
แล้ววิ่ง jog ช้าๆเป็นยังไง
วิ่งช้าๆก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
ใช่แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเหมาะสำหรับแบบวิ่งช้าแบบโอ้แปดเก้าอะไรเงี้ย
เพราะว่ารองเท้ามันหนักใช่ไหมเพราะรองเท้ามันหนัก
ใช่มันจะตึงขาไป
อ่าฮะ
<laughs> สำหรับดีมนะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะวิ่งได้ก็ได้
อ่า อ่าฮะ โอเคทีนี้
ค่ะ
โดยรวมชอบไหมคู่นี้
ชอบ
ช
ชอบสี
อบสี feeling การใส่สมรรถนะ performance เป็นไง
ชอบ feeling การใส่
ชอบไหม
ชอบมาก ชอบสีชอบ สมรรถนะการวิ่งใช่ไหมแล้วทีนี้
อ่าฮะ
เหมือนเราได้ใส่คู่เนี้ย เราก็ต้องปรับการวิ่งให้มันเหมาะกับเท้าเรากับรองเท้าใช่มันปรับให้ชินอีกครั้งแรก
กว่ามันจะชินเนาะ อันนี้ก็คือครั้งแรกแต่ว่าใส่ครั้งแรกเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวชอบ
ชอบ ไม่ชอบ
แสดงว่าครั้งแรกชอบก็แปลว่ามันก็ถือว่าดี
ชอบ
เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับรองเท้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าถือว่ามันจะแบบ รวดเร็ว speed ดีดเด้งมีคาร์บอนก็ช่าง แต่ว่าโดยปกติแล้วคือถ้ารองเท้ามันไม่เหมาะกับผู้ใส่ ต่อให้มันเร็วสำหรับคนบางคน แต่ว่าเอามาใส่กับคนที่เขาไม่ชอบมันก็คงไม่ชอบใช่ไหม แต่ว่าถ้าใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าว ครั้งแรกว้าวแล้วก็ชอบเลยก็น่าจะโอเคแหละ
เดี๋ยวต้องลองใส่
ต้องลองก่อนสักเดือน 2เดือนใส่เดือน2เดือนไปก่อน
ฝึกหลายๆแบบ
ช่วงนี้ก็คงจะต้องเก็บพวกเปกัสซัสไว้ก่อน เก็บ Next% ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เอา Tempo มายำ
ต้องลอง ต้องลองหลายๆแบบ จะได้บอกได้ว่ามันได้มันโอเคยังไงบ้าง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ผมชอบอย่างหนึ่งคือตัว Tempo เนี่ยผมชอบ ตัวยางสีดำมันมากเลย
มันหนา
มันทนแล้วก็หนามากก็คือ
มันทน
แต่ว่า เอาจริงๆ ความในใจนะครับ อยากจะบอกไว้ว่า อยากให้ Alpha Fly เนี่ย ตัวยางสีดำมันเนี่ย อยากให้ใช้ของตัว Tempo มาก <laughs> มันทนกว่า จริงๆมันก็ทนกว่าแหละแต่โดยรวมมันก็โอเค เนอะ อ่ะสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกถึงความรู้สึกรองเท้าอีกไหมหรือหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ใครชอบอยากได้ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลย <laughs> ใครอยากได้
ไม่ต้องแบบอุ้ยทำนู่นทำนี่ไม่ต้องค่ะ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เอาจริงๆก็สามารถไปทดลองใส่สวมใส่ดูได้นะครับ ตาม ช็อป Nike หรือว่าตามที่ Supersports ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นของช็อป Nike เหมือนกันใน Supersports ก็ไปลองสวมใส่กันดูได้ ใครที่จะสั่งซื้อไม่ต้องการรอ pre-order นะฮะก็ สั่งซื้อได้ที่เว็บ Nike แล้วก็แอป Nike นะครับ ก็ตัวนี้ราคา 7,000 บาทนะฮะก็จริงๆมันก็มีหลายสีนะ ก็ต้องไปดูเอาว่าสีไหนไซส์ไหนมันยังคงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสีล่าสุดทุกไซส์ก็น่าจะคงมีแหละ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้รองเท้าสวยๆนะครับของ Nike ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะฮะหรือว่าเป็นตัว Tempo Next% ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์ของ nike.com ประเทศไทยนะฮะหรือว่าผ่านแอป Nike ก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังจะออกกำลังกาย หาตารางหาโปรแกรมหา รูปแบบการออกกำลังกาย หรือว่าตารางฝึกซ้อม ก็สามารถใช้แอปของ Nike NRC NTC ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ เวียนหัวมากเลยครับ สวัสดีครับ
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.